สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ก็ดีใจมากที่ทางลูกค้าเข้ามาพบนะคะ ก็อยากสอบถามก่อนว่า ทราบได้อย่างไรว่าที่นี่เลี้ยงไก่ต๊อกคะ
อ๋อเห็นใน YouTube นะครับ เห็นใน YouTube
อืมเห็น
ว่ามีไก่ต๊อกมีหมูป่า เยอะแยะเลยครับ
อืม หลังจากที่เข้ามาชมแล้วเป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็โอเคก็ชอบชอบครับชอบ
เอานิ่งๆนิ่งๆกลางๆอย่าเอียง
ชอบนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
เกษตร
วันนี้รับน้องต๊อกตักไปเลี้ยงนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
อย่าไปกดถ่ายวิดีโอ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ